สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้ออีกแล้ว ปีที่สามพี่น้องที่รักครับ ปีเนี้ยสองพันยี่สิบสี่เราเป็นปีแห่งการเป็นพยาน ซึ่งเราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์เพื่อการเกิดผล โอเค เพื่อจะเกิดผลนั้นสิ่งนี้สำคัญที่สุดคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ วันนี้เราจะมาศึกษากันในกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อหกและบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหก เพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วพวก ผู้เชื่อถูกเรียกว่าคริสเตียน ซึ่งหมายถึงพระคริสต์องค์น้อยๆหรือเป็นพวกที่คว่ำโลกเพราะประสบการณ์อย่างเดียว เอาละก่อนหน้าที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลานี้อธิษฐาน คุณพ่อครับขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอพ่อทำพันธกิจขอพ่อพูดขอพ่อสอนขอพระวิญญาณของพระเจ้าสอนเราและทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำ และป่าวประกาศถึงการเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระของพระวิญญาณ สิ่งใดๆก็ตามที่พระเยซูได้กระทำให้สำเร็จโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่เราอธิษฐานและประกาศถึงการที่พระวิญญาณของพระองค์เคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเราทำให้เกิดความจำเริญทำให้เกิดการเติบโตทำให้เกิด สิ่งที่ดีๆจะไม่มีใครเลยขาดพระพรทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสู่ที่สำคัญเราไม่ได้เรียนพระคัมภีร์เพื่อจะเป็นความจำเป็นความรู้แต่เพื่อจะทำและเชื่อฟังในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับ ให้ผมบอกเราถึงข้อสรุปก่อนก็คือว่าเราที่เป็นคริสเตียนน่ะโอเคคำว่าคริสเตียนเนี่ยก็คือ พระคริสต์องค์น้อยๆคำว่าพระคริสต์คือผู้ที่ได้รับการเจิมฉะนั้นเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมแล้วตั้งแต่เมื่อเราเชื่อแล้วเราไม่ได้รับการเจิมด้วยน้ำมันซึ่งเป็นสัญลักษณ์แต่ด้วยของแท้คือพระวิญญาณและได้รับอย่างไม่จำกัดแล้วก็พระวิญญาณอ่าพระคัมภีร์บอกในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบเจ็ดว่าเราได้รับการเจิมแล้วและการเจิมดำรงอยู่พี่น้องเห็นยังการเจิมไม่ได้หายมาหายไปอย่างที่หลายคนคิดเพลงนู้นเพลงนี้สถานที่นู้นที่นี้มีการเจิมไม่จริงนะครับ โอเคการเจิมเป็นเรื่องของการแยกออกเป็นการนำเข้าไปสู่ตำแหน่ง โอเคแยกออกเนี่ยเป็นรากศัพท์เดียวกับคำว่าบริสุทธิ์แหละแยกออกมาเพื่อพระเจ้าพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์หลังจากนั้นพระเจ้าได้เทพระวิญญาณลงมาอย่างไม่จำกัดทีตัสบทที่สามข้อหกและพระวิญญาณเนี่ยก็คือนำเรายืนยันเราในตำแหน่งของการเป็นลูกซึ่งในพันธสัญญาใหม่ตำแหน่งนี้สำคัญที่สุดครับการเจิมเพื่อการเป็นลูกนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดพระบิดาเมื่อปรากฏทุกครั้งก็ยืนยันพระเยซูเรื่องเดียวคือเป็นบุตรเห็นนะไม่ใช่อัครทูตหรือตำแหน่งใดพระเยซูก็สอนให้พวกเราอธิษฐานโดยการเรียกพระเจ้าว่าพ่อพระวิญญาณเข้ามาถึงก็ยืนยันและนำเราเรียกพระเจ้าว่าพ่อทั้งๆที่พระเจ้ามีนามเยอะแยะแปลว่าอะไรครับแปลว่านามนี้แหละคือสุดยอดพระเจ้าต้องการให้เราเรียกพระองค์ด้วยนามนี้โอเคพระองค์ต้องการให้เราเรียกนามนี้นานแล้วแต่ว่าแต่ก่อนทำไม่ได้เพราะเราเป็นคนบาปจนกระทั่งพระเยซูได้สำเร็จการไถ่บาป และพระวิญญาณของพระเจ้าได้เข้ามาเพื่อยืนยันสิ่งนี้ฉะนั้นพี่น้องที่รักสิ่งที่คริสเตียนต้องการจริงๆแหละไม่ใช่ไม่ใช่การเจิมไม่ใช่การเจิมไม่สำคัญนะการเจิมสำคัญมากแต่เราได้รับแล้วและได้รับอย่างไม่จำกัดและการเจิมดำรงอยู่การเจิมเนี่ยยืนยันตำแหน่งของเรามีผลตลอดไปตราบใดก็ตามที่เราเชื่ออยู่แต่สิ่งที่จะทำให้เราทำตามมีความสามารถในการทำตามการเจิมไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นพยานซึ่งทุกคริสเตียนทุกคนได้รับการเรียกให้เป็นสิ่งนี้บางคนเป็นห้าปัญจกรบางคนเป็นมัคคานายกบางคนเป็น ผู้ปกครองผู้นำนมัสการอะไรก็ตามไม่ว่าคุณได้รับการเจิมตั้งให้เป็นอะไรก็ตามสิ่งที่จะให้ความสามารถในการทำตามการทรงเจิมนั้นมีอย่างเดียวคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับ แล้วในพันธสัญญาใหม่เนื่องจากโอเคเนื่องจากพระพระเยซูคริสต์ได้ชำระเราวิญญาณของเราจึงสะอาดจึงสามารถเป็นบรรจุภัณฑ์วิญญาณวิญญาณของเราสามารถบรรจุพระวิญญาณได้ซึ่งในพันธสัญญาเดิมทำไม่ได้ครับเพราะว่าหลังจากอาดัมแล้วมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปธรรมชาติของตัวของมนุษย์คือบาปแต่เมื่อพระเยซูได้สำเร็จการไถ่บาปคือตายถูกฝังเป็นขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวิญญาณของเราสะอาดนั่นเป็นสาเหตุที่พระวิญญาณของพระเจ้าสามารถอยู่อย่างเต็มล้นอยู่ในอยู่ในวิญญาณเราโอเคแต่การที่มีพระวิญญาณเต็มล้นอยู่ในในวิญญาณของเรานั้น เกี่ยวข้องกับความรอดแต่ไม่ได้ให้ความสามารถ ให้ผมบอกคำว่าฤทธิเดชเนี่ยก็คือความสามารถเหนือธรรมชาติการที่จะมีความสามารถเหนือธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ เมื่อเราให้พระวิญญาณของพระเจ้าไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณแต่ออกมาเต็มล้นในร่างกายจิตใจเมื่อพระคัมภีร์ใช้คำว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเนี่ยความหมายจริงๆก็คือพระวิญญาณเต็มล้นอยู่ในจิตใจและร่างกายเพราะปกติแล้วผู้เชื่อทุกคนไม่ว่าจะอ่อนแอเนื้อหนังขนาดไหนวิญญาณของเราล้วนเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าครับ โอเคและนี่เกี่ยวข้องกับความรอดเกี่ยวกับการปิดผนึกเกี่ยวข้องกับมัดจำแต่โอเคพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพอยู่ที่นั่นนั่นเป็นสาเหตุที่ คริสเตียนเนื้อหนังมีเสรีภาพที่เดียวก็คือในวิญญาณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเคลื่อนพระวิญญาณออกมาจากวิญญาณมาที่ร่างกายและจิตใจที่นั่นจะมีเสรีภาพพี่น้องเข้าใจไหมครับแล้วถามว่าเราจะเคลื่อนพระวิญญาณยังไงเช่นเดียวกันกับที่หัวใจเนี่ยมีหน้าที่สูบฉีดเลือดครับโอเคการพูดภาษาแปลกเนี่ยจะสูบฉีดพระวิญญาณออกมาจากวิญญาณเราไปที่ร่างกายและจิตใจทำให้เกิดเสรีภาพโอเคเหมือนพระเยซูคริสต์โอเคไปที่ไหนคนไปแตะหายโรคเหมือนเปโตรเงาไปแตะโอเคเงาไปที่ไหนหายโรคคนเอาผ้าของเปาโลไปหายโรคนั่นคือลักษณะของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ฉะนั้นจำไว้พี่น้องที่รักสิ่งที่พี่น้องต้องการจริงๆไม่ใช่การเจิมแต่เป็นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วในพันธสัญญาใหม่การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของศิษยาภิบาลไม่ใช่หน้าที่ของผมไม่ใช่หน้าที่ของผู้นำนมัสการไม่ใช่หน้าที่ของหัวหน้ากำเซลแต่เป็นหน้าที่ของคุณเองเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดบอกจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องได้ยินป่ะพระเจ้าสั่งเราแสดงว่าเราเป็นคนทำไม่ใช่พระเจ้าเป็นคนทำไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเรียกให้พระเจ้าทำพระเจ้าสั่งให้เราทำเราต้องทำพระเจ้าสั่งแปลว่า เราทำได้พระเจ้าสั่งแปลว่านั่นเป็นน้ำพระทัยมีพระคุณจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าไม่ทำก็คือทำบาปอ่าทำบาปด้วยการละเลยพี่น้องที่รักสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือวิธีการง่ายที่สุดที่จะทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์คือพูดภาษาแปลกครับเมื่อพี่น้องพูดภาษาแปลกพระวิญญาณจะสูบอ่าเอ่อพระวิญญาณจะถูกสูบฉีดออกมาจากวิญญาณมาที่ร่างกายและจิตใจและที่ไหนก็ตามที่มีปัญหาอย่าลืมว่าพระวิญญาณคือพระเจ้าอย่าลืมว่าพระวิญญาณคือฤทธิเดชคือความสามารถเหนือธรรมชาติฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณออกมาตามร่างกายและจิตใจรวมทั้งออกมาข้างนอก สิ่งที่เกิดขึ้นคือหมายสำคัญการอัศจรรย์ฤทธิเดชของพระเจ้าเข้ามาถึงให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละให้เรามาดูเรื่องนี้กัน โอเค ให้เรามาดูพระคัมภีร์หลักที่เราตั้งใจศึกษาก็คือคริสเตียนยุคแรกเนี่ย โอเคคว่ำโลกด้วยประสบการณ์เดียวอย่าไป หลายครั้งสิ่งที่คริสเตียนสอนนะคือไม่ตรงไม่ตรงกับพระคัมภีร์สอนกันไปเรื่อยว่าเราต้องการมีประสบการณ์ที่สองที่สามต้องไปรับฟงรับไฟให้ผมบอกไม่จริง โอเคอย่าเป็นคริสเตียนที่ประสบการณ์แต่จงเป็นคริสเตียนที่มีพื้นฐานบนพระคำและพระคำนั้นทำให้คุณมีประสบการณ์บนพระคำฟังนะผมไม่สอนคุณเหมือนกันว่าอ๋อยึดแต่พระคำแต่ไม่มีประสบการณ์ไม่จริงครับเมื่อคุณยึดตามพระคำคุณจะมีประสบการณ์พระเยซูบอกว่าถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ซึ่งจริงๆรากศัพท์ภาษากรีกคือเจ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นพระสิริซึ่งในที่นั้นก็คือ การที่ลาซารัสฟื้นจากความตายซึ่งถึงแม้พูดอย่างนี้ <laughs> มาธาก็ไม่เชื่อแต่ลาซารัสฟื้นมาเพราะความเชื่อของพระเยซูคริสต์พี่น้องจำไว้ครับว่าสิ่งที่เราจะเป็นต้องยึดก็คือยึดโอเคพระคำและมีประสบการณ์ตามพระคำถ้าเราเชื่อเราต้องเห็นความยิ่งใหญ่ฉะนั้นถ้าพี่น้องไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่แปลว่าคุณไม่ได้เชื่อถ้าคุณไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ทุกวันแสดงว่าคุณไม่ได้เชื่อทุกวัน พี่น้องเข้าใจไหมครับจงเชื่อแล้วคุณจะเห็นพระสิริของพระเจ้าทุกวันอ่ะเรามาดูกัน ในกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อหกบอกว่าครั้นไม่พบไม่พบเปาโลจึงฉุดลากยาโสนกับพวกพี่น้องบางคนไปหาเจ้าหน้าที่ผู้ครองเมืองร้องว่าคนเหล่านี้ที่เป็นพวกคว่ำโลกมนุษย์มาที่นี่ด้วยนี่เป็นฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งพี่น้องเห็นยังในตอนนั้นพวกเปาโลพวกคริสเตียนถูกเรียกว่าเป็นพวกคว่ำโลก ว้าวเขาจะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนถึงจะเรียกว่าเป็นพวกที่คว่ำโลกโอเค turn the world upside down ให้ผมบอกพี่น้องพวกเขาเนี่ยคว่ำโลกและได้รับฉายาว่าเป็นพวกที่คว่ำโลกมนุษย์ด้วยประสบการณ์อย่างเดียว ซึ่งวันนี้เราจะไม่มีเวลาบอกลึกแต่ให้ผมเฉลยไปก่อนประสบการณ์อย่างเดียวที่ทำให้ คริสเตียนเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นพวกคว่ำโลกพลิกโลกโอเคจริงๆก็คือประสบการณ์ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จำไว้ดีๆนะไม่ใช่รับไฟไม่ใช่แม้กระทั่งบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ว่างๆผมจะอธิบายคำว่าบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆก็คือประสบการณ์เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วพระวิญญาณถูกเทมาเต็มล้นอยู่ในวิญญาณเรานั่นเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความรอด โอเคแต่ประสบการณ์ที่จะทำให้เราพลิกและมีประสบการณ์สามารถคว่ำโลกเปลี่ยนประเทศไทยมาเป็นประเทศของพระเจ้าคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พวกสาวกมีประสบการณ์อย่างเดียวก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และนั่นพอเพียง พี่น้องที่รักให้ผมบอกเราการบอกว่าประสบการณ์อื่นสำคัญมากเป็นการดูถูกพระวิญญาณเพราะพระเยซูบอกเองว่าพวกเขาจำเป็นต้องรอแล้วเมื่อพระวิญญาณมาถึงปุ๊บเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาจะเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชเขาจะเป็นสักขีพยานพี่น้องเห็นยังสิ่งเดียวที่ตอนนั้นเขารอก็คือประสบการณ์อย่างเดียวคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ลงมาแล้วปัจจุบันเราไม่ต้องรอเราใช้ความเชื่อเราก้าวไปด้วยความเชื่อรู้ว่าพระวิญญาณอยู่ในเราแล้วทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อไป กิจการบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่บอกว่าเมื่อพบแล้วก็พามาที่เมืองอันทิโอก โอเค หมายถึง บารานาบัสไปพาเปาโลมาท่านทั้งสองหมายถึงเปาโลกับบารานาบัสประชุมร่วมกับคริสตจักรตลอดหนึ่งปีและสั่งสอนคนจำนวนมากอ่านี่น่าสำคัญน่าน่าสนใจและที่เมืองอันทิโอกนี่เองที่พวกสาวกได้ชื่อว่าคริสเตียนในครั้งแรกเออพี่น้องลองคิดดูเด็ถ้าสมมุติว่าผมเรียกเด็กคนนี้ว่าไอ้ลิงแปลว่าอะไรแปลว่ามันซนฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกที่เชื่อเนี่ยถูกเรียกว่าคริสเตียน ฟังนะครับผมเชื่อได้ว่านี่เป็นการเรียกจากคนที่ไม่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าถ้าฉะนั้นถ้าเขาเรียกคำว่าคริสเตียนแปลว่าอะไรแปลว่าคนเหล่านั้นเหมือนพระเยซูคริสต์คุณเข้าใจไหมครับมีฤทธิเดชขับผีรักษาโรค ฉะนั้นพี่น้องเห็นอยากให้ผมบอกนะคริสเตียนยุคแรกคว่ำโลก โอเคด้วยประสบการณ์เดียวเขาถูกเรียกว่าเป็นคริสเตียนก็คือพระคริสต์องค์น้อยๆเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมแล้วทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะประสบการณ์อย่างเดียวคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และให้ผมบอกเรา โอเคนับตั้งแต่การรอที่วันเปนเทคอสต์ไม่มีการรออีกพี่น้องไปดูดิโอเคอานาเนียไปวางมือทันทีให้เปาโล หายตาบอดแล้วก็ เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเปโตรกับยอห์นรู้ว่าพี่น้องเอ่อที่สมาเรียเชื่อพระเจ้าเขาไปทันทีวางมือเพื่อให้คนเหล่านี้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยัง เปาโลเหมือนกันเจอพี่น้องที่เอเฟซัสเจอครั้งแรกไม่รู้จักเลยถามว่าเมื่อท่านเชื่อท่านรับพระวิญญาณหรือยังปรากฏว่าคนเหล่านี้เชื่อบัพติศมาของยอห์นเปาโลประกาศพอให้รับบัพติศมาปุ๊บขึ้นมายังไม่ได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเปาโลก็วางมือเพื่อเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วเขาพูดภาษาแปลกพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือประสบการณ์อย่างเดียวที่ใช้พลิกโลกเขย่าโลกประสบการณ์ที่ทำให้ผู้เชื่อถูกเรียกว่าคริสเตียนเหมือนพระเยซูคริสต์พระคริสต์องค์น้อยๆคือประสบการณ์ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือสุดยอดอย่ายึดอารมณ์ความรู้สึกเมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือคุณเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจที่จะเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์เรียบร้อยจงยึดความจริงแห่งพระคำและเชื่อแบบนั้นแล้วคุณจะเห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักให้เรามาดูมุมซ้ายล่าง โอเค ที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่น้องเห็นยังแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย หนึ่งหนึ่งหนึ่งเห็นยังรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค อ่าแปลว่าอะไรครับ เครื่องหมายรักเนี่ยเหมือนเลขสี่ก็คือภายในสี่ปีภายในปีสองพันยี่สิบแปดจะครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราตั้งใจว่าจะเห็นตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้มีห้าหกแสนเนี่ยเราทวีคูณหนึ่งที่สองมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือผู้รับใช้หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณร้อยคนถึงเวลานั้นเราจะมีคริสเตียนอ่าหนึ่งล้านคนถามว่าเราสามารถทำให้เป็นจริงได้ไหมคำตอบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะต้องกลับใจยึดถือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่ เป็นข้อพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่ประจำปีแต่ตลอดชีวิตคือไม่มีชีวิตไม่ตั้งใจเห็นแก่ตัวแต่ตั้งใจมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นสักขีพยาน และเป็นสักขีพยานถึงข่าวประเสริฐอย่างถูกต้องคือ เป็นข่าวดีที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จเรียบร้อยสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำคือเข้ามารับเอาพระคุณที่จัดเตรียมนี้โดยความเชื่อครับและจะต้องเป็นพร้อมกับวิธีที่ถูกต้องคือไม่ใช่แค่พูดแต่ทำพร้อมกับทำหมายสำคัญ ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยสาเหตุที่เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเราจะทำหมายสำคัญเราจะวางมือรักษาโรคเราจะขับผีโอเคแล้วก็อะไรก็ตามที่จำเป็นถ้าเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณอะไรก็ตามที่จำเป็นของประทานอะไรจะไหลออกมาเองจำไว้คุณต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพูดภาษาแปลกพูดเรื่อยๆโอเคและในที่สุดแล้วเชื่อว่าเมื่อคุณพูดภาษาแปลกคุณได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วและประกาศข่าวประเสริฐวางมือรักษาโรคและเขย่าและพลิกประเทศไทยรู้จักพระเจ้าผมบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอนเราจะเห็นประเทศไทยเป็นประเทศของพระเจ้าในรุ่นของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนึ่งล้านความดีให้เราถ่ายภาพโอเคทำดีแล้วถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่โอเคใส่แฮชแท็กคำว่าหนึ่งล้านความดีจริงๆเนี่ยเวลาไม่มากแล้วเขาตั้งใจตามที่ตั้งกันตั้งใจกันก็คือภายในเดือนนี้พฤศจิกาจะเห็นหนึ่งล้านแฮชแท็กผมไม่ได้ไปนับสักทีแต่ให้พวกเราช่วยกันคริสเตียนห้าหกแสนคนเนี่ยทำวันละครั้งสองครั้งก็สำเร็จแล้วให้เราลุกขึ้นทำดีถวายเกียรติแด่พระเจ้าโอเคทำให้เกิดไวรัลทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติเอาล่ะพี่น้องที่รัก ให้เรามารับมหาสนิทอ่าโอเคซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีหายดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้ยินป่ะไม่ใช่จาก เราหายแล้วเพราะว่าพระเยซูถูกเฆี่ยนตีไปแล้วผมกล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อก็คือดึงการรักษาโรคซึ่งเป็นจริงอยู่แล้วในโลกฝ่ายวิญญาณให้ปรากฏขึ้นในนามพระเยซูคริสต์ จงหายโรค จงเป็นปกติทุกประการ ในนามพระเยซูคริสต์ ผมป่าประกาศสิ่งนี้ จงหายโรคและจงเป็นปกติทุกประการในนามพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูคริสต์จงหายโรคและจงเป็นปกติทุกประการ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปสุขภาพดีจงมา เราป่าวประกาศว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิต องค์พระเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นหมายถึงว่าต่อให้ล้มหมอนนอนเสื่อคุณหายในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศว่าพระเจ้าได้รักษาคุณเมื่อเกือบ สองพัน ปีโดยการถูกเฆี่ยนตีฉะนั้นคุณหายหายแล้วในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องรักเช็คครับทำบางอย่างที่ปกติเนื่องจากอาการป่วยไข้ผิดปกติคุณทำไม่ได้เช่นเดินไม่ได้ลุกขึ้นเดินมองไม่ได้มองไปพูดไม่ได้เริ่มต้นพูดคุณหายแล้วในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศว่าโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างทุกชนิดได้ถูกรักษาแล้วโดยพระเยซูคริสต์โดยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อเราดึงสุขภาพดีมาคุณหายแล้วในนามพระเยซูคริสต์เห็นไหมคุณหายแล้วจากโรคภัยไข้เจ็บจากกรดไหลย้อนโรคกระเพาะการรบกวนทางจิตโอเครวมทั้งอาการอยากฆ่าตัวตายทั้งหมดจงถูกทำลายโอเคผมสั่งในนามพระเยซูคริสต์ให้อาการซึมเศร้าออกไปเป่าประกาศว่าบ้านได้รับการชำระในนามพระเยซูคริสต์เรามีชัยชนะเพราะพระฤทธิ์และเพราะคำพยานในนามพระเยซูคริสต์เราเป่าประกาศถึงการชำระในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับพระฤทธิ์พูดสิ่งดีเพื่อเรา พระฤทธิ์พูดอะไรพระฤทธิ์พระฤทธิ์พูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาป ทุกอย่างทุกชนิดพระฤทธิ์พูดถึงการที่เรามีชัยชนะเหนือซาตาน เพราะพระฤทธิ์และเพราะคำพยานพระฤทธิ์หมายพระฤทธิ์ทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิต ไม่มีความอับอายเต็มไปด้วยสง่าราศีพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้วิญญาณชั่วและซาตานอยู่ใต้ฝ่าเท้าแล้วเรากระทืบอีกไม่นานมันจะแหลกลานใต้ฝ่าเท้าในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศถึงชัยชนะทุกแง่มุมทุกประการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่ง เขียนไปคุณได้รับอะไรเขียนคำพยานลงไปแล้วไม่ได้รับพระพร ให้หัวใจสักดวงหนึ่งอย่าหยุดนิ่งแบ่งปันไปกระจายไปโอเคทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาฟังทุกวันและจำเริญขึ้นอย่าลืมโอเคพรุ่งนี้มาฟังต่อประสบการณ์อย่างเดียวที่ทำให้ผู้เชื่อเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นพวกคว่ำโลกได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนคือเป็นพระคริสต์องค์น้อยๆจริงๆคือประสบการณ์เดียวคือการเต็มล้นด้วยพระญาณ แล้วปัจจุบันนี้ บทบาทอันนี้เราเป็นคนทำจงกล้าจงเริ่มต้นจงเริ่มต้นพูดภาษาแปลกและจำเริญและเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและพลิกประเทศไทยเป็นประเทศของพระเจ้าเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพร